สวัสดีครับ กลับมาอีกหนึ่ง part นะ ก็ตอนนี้ก็ ทำการล่าสัตว์เรียบร้อยครับ หลังจากที่เราได้ อ่า นี่นะ ธนู ก็ชิปก็ทำการล่าสัตว์ เรียบร้อยแล้ว ก็ ผมว่าจะให้ คำสั่งให้เร็วๆนิดนึงนะ เก็บ ด่วนๆนะฮะ อันนี้จะได้หนังด้วยนะ ได้หนัง ได้เนื้อ แต่ก็มีคนไม่ชอบนะ เนื้อปรุงสดก็ตัวนี้นะ คนที่เป็นผู้นำเรา โบ๊ทเนี่ยไม่ชอบ ปล่อยล่าไปครับ เรียบร้อย ก็ล่าไปหน่อย แบก แบกลูกธนูมาด้วยนะ เรียบร้อยครับ ก็สั่ง เพสมาเก็บ อย่างรวดเร็วครับ เอาไปเก็บ แล้วก็มี Kingdom ใหม่มาเรื่อยๆเนาะ มี Kingdom ใหม่ ก็หนึ่งสองสามสี่ สี่ Kingdom ที่เป็นเพื่อนเราเนาะ หนึ่ง Kingdom ที่เป็นศัตรู ก็ตามนี้ครับ ก็เก็บแล้วก็เดี๋ยวเอาไปแล่นะ นี่เนาะ แล่ตรงนี้ ซึ่งจริงผมก็สั่งแล่มาเลย เพราะว่า เดี๋ยวต้องเอามาทำอาหารเนาะ ตอนนี้ก็สั่งปรุงได้เลยครับ นี่ ปรุงไปแบบนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นเลเวลหนึ่ง ปรุงแบบ เมนเทนนะ ห้า เหมือนเดิม อันนี้ก็เก็บครับ จริงๆต้องเก็บเนาะ มันไม่มีคนเก็บเนาะ นี่ครับ เก็บมาเรียบร้อยแล้ว แต่มันไม่มี มันไม่มีเนื้อเน่าเนาะ ไม่มีแบบ ร่างเสียหายแล้ว ร่างเน่า ก็ได้มาสองอัน ได้มาสองร่างครับ ก็คิดว่าถ้าแร่แล้วก็น่าจะอยู่ได้ จริงสั่งแร่อะไรก็ได้ครับ เพราะว่าเดี๋ยวอาหารไม่พอ โอเค แร่เลยครับ ก็ไปครับ จะไปแร่ข้างบน เจอกันด้านบนครับ จริงเดี๋ยวค่อย move ลงมาอีกทีนึงนะ เพราะว่าตอนนี้ยัง อ่า ข้างล่างก็ยังไม่เรียบร้อยเนาะ ก็ให้เขาทำไปเรื่อยๆตามปกติ เดี๋ยวก็ต้องเพิ่มอันนี้ด้วยฮะ นี่เนาะ ก็แร่ แร่แล้วก็จะได้ทั้งขนสัตว์ทั้ง อ่า ไม่ใช่หนัง เป็นหนังเนาะ ได้หนัง ได้เนื้อ ไม่รู้ว่าได้เยอะแค่ไหนนะ เดี๋ยวค่อยดู เจ็ดเลยนะ ได้เจ็ด แล้วก็ได้หนังมา อันไหนคือหนัง มันไม่บอกจำนวนนะ เดี๋ยวค่อยบอก ไม่เป็นไรครับ นี่ก็เก็บเข้าคลังให้หมดนะ หกปีนะ ก็ถือว่าเยี่ยมยอดครับ คิดว่าอาจจะทำให้เรารอดช่วงหน้าหนาวไปได้นะ ได้เนื้อ ได้เนื้อดิบมา โอเคครับ ขอเข้าไปดูข้างในนิดนึง เป็นถึงไหนนะ ก็นี่เนาะผมก็เพิ่มมานี่นิดนึงนะ เพื่อจะได้ อ่า สร้าง จริงๆก็สร้างเลยครับ สร้างไปเลย จริงๆอยากจะสร้างตัวนี้ อ่า เกี่ยวกับ workbench นี่เนาะ อยากให้มันสามารถสร้าง อ่า คราฟของได้หลายๆอันนิดนึง หนึ่ง สอง สาม สี่ เพราะว่ามันมีเรื่องสล็อตมาเกี่ยวข้องเนาะ ซึ่งผมไม่มีเนาะ ผมมัน มันได้แค่สล็อตเดียว ตอนที่เรา ตอนที่เราทำอะเนาะ มันก็ อ่า ตรงนี้ก็สักอันหนึ่งก็พอครับ เพราะว่ายังไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นยังไง หน้าตา คือหนึ่งอันเนี่ยมันมีแค่ห้าสล็อตเนาะ อย่างที่เห็น ซึ่งทำให้เรามีปัญหานิดนึงในการที่จะ อ่า จริงๆผมอยากจะสร้างแบบนี้ไว้เนาะ คือแบบทำเป็นแบบ maintain นี่นะ maintain ไว้ที่ห้าอัน อย่างนี้เป็นต้น maintain ไปทีละสิบก็ได้ครับ ไม่เป็นไร แล้วก็ อ่า อันนี้คือกางเกงฮะ แล้วก็เพิ่ม อ่า อันนี้เป็นแบบ เป็นแบบกางเกงแบบใช้หนังสัตว์นะ ซึ่งอันนี้ก็ maintain ไปเลยครับ ห้าก็พอครับ แบบหนังสัตว์เนี่ย แล้วก็ เอ่อ เป็น upper ส่วน ส่วนบนก็เป็นเหมือนกันครับ ห้า อันนี้เป็น cotton ใช่ไหม แต่ cotton เป็นสิบไปเลยครับ แล้วก็หนังสัตว์ ครับ ใช้หนังสัตว์ก็ห้าพอ อย่างนี้เนาะ เป็นต้น แล้วก็ เอ่อ แล้วก็ไปแบบ โซนแอคโซนแอคไป เช่นกันสิบ นี่นะ แล้วก็ที่สองครับ ก็เป็นเรื่องของ นี่ สักห้าก็พอครับ จริงๆมันเอาไว้เอาไว้ trade ได้นะสิบเลยครับ เอาไว้ trade ได้ครับ ใช้เป็น ใช้เป็นอ่าเขาเรียก ค่าเงินเนาะอันนี้ก็ถุงมือนะ ถุงมืออันนี้ใช้เป็น cotton สามก็ maintain ไปครับสิบไปเลย คราวนี้ก็เป็น hood hood ก็ใช้ cotton สาม maintain สิบ แล้วก็ รองเท้าครับรองเท้าอันนี้เป็นรองเท้าผ้า เหมือนกัน maintain สิบ แล้วก็อะไรอีก อันนี้เป็น torch เนาะ torch ก็เอาไป maintain ทีละ ทีละสิบแล้วกันครับ ใช้ไม้สอง ยี่สิบเลยครับ ก็อันนี้เป็น หมดเนาะก็อันนี้ เป็นอ่าลูกธนู ลูกธนูก็ maintain ไป ขอสองร้อยแล้วกันประมาณนี้ โอเคอันนี้ก็ว่างครับไม่เป็นไร อันบนก็ว่างเดี๋ยวเอา move ลงมาไม่เป็นไรครับ ทำนี้ ทีนี้ตอนนี้ทุกคนก็นอนนะนอนหลับ นี่ขอเช็คข้างล่างอีกนิดนึงครับ นี่เนาะ ที่เราวาง วางแปลนเอาไว้ว่าได้มีตรงนี้ตรงนี้ เป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกเตียงกับ เจาะตรงนี้ใหม่ เพื่อให้เราสามารถเข้าไป ทำงานตรงนี้ได้เนาะ ซึ่งตรงนี้เราเราไม่ได้เจาะออกนะตรงนี้แต่เราเจาะออกตรงนี้เราเดินมาตรงนี้เป็นทางเดิน ตรงนี้ก็เดี๋ยวทำบันไดขึ้นเพราะว่าคิดว่าจะเจาะ ขึ้นแล้วก็เจาะลงด้วย เป็นชั้นใต้ดินเนาะ แค่นี้เป็นชั้นแรกชั้นหลักของเรา ก็โอเคตอนนี้มันก็เข้าสู่ หน้า เป็นฤดูใบไม้ผลิเรียบร้อยเนาะ ซึ่งถ้าเป็นฤดูใบไม้ผลิปุ๊บเนี่ยผมก็จะ อยากจะได้ฟาร์มใหม่ครับ เป็นแบบสีสีเหมือนเดิม นี่ก็สีสี ก็อันนี้ก็สีสีครับ ทีนี้ดูกันว่าปลูกอะไรบ้าง อันนี้ปลูก ข้าวโพดแล้ว ปลูก ถั่วไปแล้ว แล้วก็จะเป็น เบอร์รี่ แล้วก็มีอะไรอีก มีฟักทองครับแล้วก็เป็นคาร์ตอน อันนี้ ก็จะทำให้เราสามารถอยู่รอดได้เนาะ ซึ่งถ้าไม่พอเดี๋ยวค่อยเสริมนะ เอาแค่นี้ก่อน ตอนนี้เป็นหน้าฤดูใบไม้ผลิใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีเบอร์รี่เนาะ ซึ่งเบอร์รี่ก็ยัง ยังไม่ออกครับ เพราะว่ามันอาจจะเพิ่ง เพิ่งเริ่มฤดูใบไม้ผลิ อุณหภูมิประมาณ สิบสาม องศา ไม้พวกนี้ก็เก็บได้ครับ ก็ อ่า ไว้ก่อน แล้วค่อยเก็บ โอเค ต้นไม้ก็เริ่มโตขึ้น ไม่มีปัญหาครับ นี่พวกเมล็ดพวกนี้เก็บหมดครับ ถ้าเป็นไปได้ก็จะเก็บนะ แล้วก็อันนี้เป็น อ่า copper ครับ แร่ทองแดงก็เก็บด้วย จริงๆก็รอดแล้วแหละ รอดจาก อ่า เขาเรียกหน้าหนาวเนาะ เพราะว่าจริงๆหน้าหนาวก็ค่อนข้างโหดร้ายนิดนึง นี่ extra long season ก็จะเป็นห้าปีนะ season โอเคครับ sheep ก็ตื่นแล้วนะ มันเต็มใช่ไหม need มันเต็มไหม need มันไม่เต็มนะ งั้นก็เปลี่ยนนิดนึงครับ ผมอยากให้มันทำเหมือนเหมือนกันนะ ก็คืออันนี้ก็นอน นอน แล้วก็มีช่วงเวลาที่มันกินนิดนึง ถ้าไม่กินก็ให้มันทำอย่างอื่นแล้วกัน อะไรประมาณนั้น ช่วงเวลานี้ก็นอนอยู่นะ ก็กลับไปนอนครับ ต้องการให้มันรู้สึกดีๆนะ นี่ก็เริ่มเพิ่มนะ นี่ก็เกือบเต็ม นี่ก็เต็ม เพจก็เต็มไปเลย นี่เรียบร้อยครับ วันที่หนึ่ง หน้าฤดูใบไม้ผลินะครับ ก็เยี่ยมครับ เก็บไปก่อน ก็เริ่มขุดไม้ อ่า ไปตัดไม้ มีทั้งไปตัดไม้แล้วก็ไปหา copper นะ ไปขุดแร่ copper ซึ่งอันนี้ก็ให้เขาทำอาหารไปตามปกติ ซึ่งจริงๆผมอยากจะยัง ยังจะอยากได้อยู่นะ มันคือ แต่ว่ามันคือเลเวลหกเนาะ building skill ที่เพิ่มเป็นแบบเตาได้ เนี่ย ก็งานเหลือเยอะมากครับ ร้อยเก้าเลย สำหรับการสร้าง ขุดอีกทำเมืองอีกก็เจ็ดสิบ ก็เก็บ พวกแร่ต่างๆก็สาม อันนี้หินเยอะอยู่ ก็เอาไว้ทำขวานหินครับ ทำมันเยอะ เดี๋ยวนี้มูฟไปข้างล่างครับ ให้มันเสร็จก่อน อันนี้คือถึงจุดแล้วเนาะ อันนี้ต้องการ อ่า โอเค ชิปมาทำของละ ก็อาหารเหลืออีกหนึ่งปีครับ นี่ก็เอามา เอามา แล่ นี่ก็เอามาแล่เลย นี่ก็มีเยอะครับ สิบสี่ ซึ่งก็ปล่อยเขาทำไปเรื่อยๆครับ ก็อันนี้ก็ ทำ อันนี้เนาะ โซนแอกไปเรื่อยๆ โซนแอกก็ใช้ ไม้สองแล้วก็ หิน สิบ ก็ทำไปเรื่อยๆครับ เพราะว่า เราก็ยังต้องใช้อยู่ คือต้นโอ๊คพวกนี้มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วใช่ไหม อ่ะ เต็มครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ก็โค่นเลยครับ เอาไม้มาเก็บไว้ โอเค เพราะว่ามันเกิดเรื่อยๆเนาะ ต้นไม้เนี่ยมันเกิดเรื่อยๆ โค่นได้เลยครับ ถ้ามันโตเต็มวัยแล้ว โอเค ก็เก็บเยอะๆครับ เก็บไม้ไว้ หน้าหนาวก็ใช้อยู่ครับ คือ เพจต้องการ เจ็ด พี หมายความว่า เจ็ด อ่า ต้องการ อ่า ไอตัวใส่มือครับ เป็นถุงมือครับ ที่มี ที่มีคุณสมบัติคือให้ ค่าเกียรติยศเจ็ดเลย ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าผมมีหรือเปล่านะ ต้องดูก่อน เพราะว่าตอนนี้มันก็ยังคราฟไม่หมดนะ คราฟไม่เสร็จ ถุงมือยังไม่ได้คราฟไปซ้ำไป คาร์ตอนก็หมดแล้วด้วย ซึ่งคาร์ตอนเนี่ย จริงๆมันหาได้ตามธรรมชาติครับ แต่ว่า อ่า ไม่รู้ว่ามันโตยังนะ ดูก่อน มีแต่ดอกไม้ทั้งนั้นเลย จริงๆยังน่าจะยังไม่โตครับ มันแค่วันแรกเอง คาร์ตอนยังไม่โต โอเค ยังไม่โตเนาะ งั้นก็ เดี๋ยวค่อยๆหาไปก่อน อาจจะให้มาทำฟาร์ม คือตอนนี้กลายเป็นว่าไม่มีคนทำฟาร์ม เพราะว่า ก็เร่งไปเก็บของอยู่นะ ผมก็ให้โบ๊ทไปเก็บของอยู่ อันนี้ก็คราฟ อันนี้ก็ ไป อ่า สร้าง ปกติ อันนี้ก็ งั้น อ่า level up ครับ อ่า building ไปเป็นเลเวลสี่ เป็นเลเวลสามละ ซึ่งทีนี้ ผมอาจจะขอเปลี่ยนโบ๊ทกลับมาให้ มาทำฟาร์มนิดนึง โบ๊ทมาทำฟาร์มใช่ไหม farming แปด ก็ลดลงมาครับ เหลือ อ่า ตอนนี้สี่เป็นอะไร guardian อ่ะ สามคือ อ๋อ เก็บของอยู่ โอเค งั้นก็ฟาร์มก่อน แล้วก็เก็บของสี่ โอเค ถ้าเขาไม่ได้ทำฟาร์มก็ให้เขาไปเก็บของนะ แทน เพราะฟาร์มเราก็สำคัญ อันนี้เป็นวันแรกด้วย จริงๆก็จะจบวันแล้วครับ วันสองทุ่มแล้ว นี่ฮะ เริ่ม ทำอาหาร จากเนื้อ เนื้อสัตว์ เนื้อกวางทั้งหลาย นี่มันก็เข้าไปกินอาหารเนาะ เข้าไปกินอาหาร ที่โต๊ะมันก็จะได้นั่งคุยกันนิดนึงนะ ซึ่งอันนี้มันไม่มีคน ไม่มีคนมาใส่ อ่า จริงๆมันต้องมี เขาเรียก มีเชื้อเพลิงด้วยนะ ซึ่งเอาเชื้อเพลิงมาใส่ปุ๊บ มันก็จะสามารถจุด พวกนี้ได้เนาะ สี่ อันนี้ห้า นี่ครับ เริ่มทำ เขาก็เริ่มทำฟาร์ม ฟาร์มมาแล้ว อ่า ต้อง เรียนรู้ด้วยนะ อันนี้คือ อ่า เม็ดไม่มีแล้ว เม็ดข้าวโพดไม่มี อันนี้ก็ไม่มีเม็ดข้าวโพด ไอ้เม็ด อ่า ถั่ว อันนี้ไม่ใช่ season เขา จริงๆน่าจะปลูกที่ เหมือนจะเป็น ฤดู summer ป่ะ ไม่ใช่ อ๋อ โอเค ไปปลูกตอน หน้าหนาว อ่า เกือบหน้าหนาวเนาะ ก็คือฤดูใบไม้ร่วงก่อน อันนี้คือปรุง ปรุงแล้วใช่ไหม โอเค ได้ครับ cotton cotton ปลูกหน้า ปลูกได้ที่ จริงๆก็หน้านี้แหละ
O, J, Z, M, D, Z, T.
ก็อ่าเหมือนจะ โดนกริมนะโจมตีครับ
I, T. O.
อ่ะมาครับ หาก่อนครับ สองตัวครับ เช็คก่อน มาจากไหน นี่ เปลี่ยนผู้นำใหม่ฮะก็เลยส่งกริมกับ กริมกิมกับ มาวลิกมาโจมตีนะ งั้นก็เตรียมตั้งรับครับ นี่เลย มา ก็ทุกคนมา รอตรงนี้ครับ อ่ามีใช้ มีเริ่มใช้ มาครับ รวมตัวเดียวครับไม่เป็นไร โบทโดนครับโบทโดน ที เรียบร้อยครับหนีหนีครับ ไม่ให้หนีครับ แต่มันก็วิ่งเร็วมากเนาะ ไม่โดน ตามไม่ทันฮะ มันหนีไวมากเลย โอเคไม่ทันฮะอ่าไม่เป็นไรครับกลับ ปล่อยมัน ก็อันนี้เรียบร้อยแล้ว ก็เตรียมตัวรับศึกอีกรอบครับ จากเดอะซอมบี้อ่าเรเดอร์นะ อ่ารอบนี้มาสองครับ ก็มาครับ แล้วก็อ่า ต้องหนีก่อนครับ เพราะว่า รอเพื่อนนิดนึงนะ คือถ้าตัวเดียวเราก็ อย่าเข้า มา เยี่ยม สุดยอดแรงมากครับ อือฮึ ก็ อ่า เรียบร้อยครับ ก็นี่ก็ประหารไปเลยครับ มีใครอยู่ไหม เพสมาประหารนี่ ประหารทิปเปอร์นะ ประหารไปเลย จั่ว จั่ว เรียบร้อยครับ รูดเลย อันนี้ก็รูดครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาไปเอาไปขาย อันนี้คือใครวะ ซาดี อันนี้ก็ อ่า ไม้เหลือๆแล้วห้าร้อยกว่า ได้ได้ได้ ได้อยู่ครับ อันนี้ก็ต้องเติมไปเรื่อยๆนะ คือตัวนี้ยังไม่แน่ใจนะว่าจะเติมให้มันเติมออโต้ได้ไง โดยที่เราไม่ต้องกดอะไรพวกนี้นะ ตอนนี้เหมือนว่าต้องคอยกดตลอด เพื่อมันเติมเชื้อเชื้อเพลิงนะ อย่างนี้ฮะ ไม่มีคนเติมเชื้อเพลิง แล้วก็ อ่า ตอนนี้ก็ บิวอีกแปดห้านะ ก็ปรับเปลี่ยนนิดหน่อยครับ ให้ ให้คริสมา มันจะเป็นคริสนะ ถ้าผมจำไม่ผิด อ่า นี่นะ ให้คริสมาทำอาหารแทน ส่วน บี ก็ไป ไปสร้างเหมือนเดิมครับ เราต้องมีคนสร้างหนึ่งคน จริงๆก็เหมือนว่าเรา อ่า ได้ ได้ล่า กวางนะ นี่ ล่าแล้ว จริงๆก็ต้องรีบเก็บด้วยนะครับ แต่กรณีที่ล่าแล้ว ตอนนี้คือจะนอนอย่างเงี้ย นี่นะ คริสก็ไป ไปล่า จริงๆก็ได้มา ได้มาสองแล้วเนาะ ก็ต้องเก็บไปก่อนครับ เพราะว่า อ่า เดี๋ยวเราต้องได้ใช้ เดี๋ยวเราต้องได้ใช้ช่วงหน้าหนาว แล้วก็เก็บสำรองอาหารไปเยอะๆ นิดนึง อันนี้เพิ่มได้เนาะ อันนี้ก็ อ่า ไม่เอาฮะ ต้องอย่างนี้ อย่างนี้ครับ อ่า ก็ล่าสัตว์รัวๆครับ ตอนนี้ นี่ ล่าสัตว์รัวๆครับ ก็ตอนนี้เข้าเลเวลห้าแล้วครับ ซึ่งเลเวลห้าก็จริงๆก็สร้างได้เหมือนเดิมนะ เลเวลห้า V อ่ะ V เลเวลห้า V เลเวลห้าก็สร้างอันนี้พวกนี้ได้เนาะ อ่ะโอเคครับ ไม่เป็นไรผมอาจจะสับสนนี่ ก็ ชิปก็ต้องมาเริ่มเรียนรู้ใหม่เนาะในการสร้างอาหารทำอาหาร ก็โอเคครับสำหรับ part นี้ผมก็ อ่าจริงๆก็สะสมอาหารครับ เพราะว่าจาก part ที่แล้วคือ อ่าก็มีความ เกือบจะไม่รอดเหมือนกันครับในช่วง อ่าเจอมรสุมหน้าหนาวเข้าไปก็เลยทำให้ part นี้ผมต้อง อ่าพอเข้าสู่ช่วงนี้นะ ที่เป็น อ่าช่วงฤดูใบไม้ผลิผมก็เลยต้องมาเน้น อ่าสะสมอาหารนิดนึงนะก็เลย แล้วประกอบกับเราตอนนี้เราสามารถที่จะ อ่าล่าสัตว์ได้แล้วเนาะ เพราะว่าเรามีธนูแล้วก็ ทำให้ผมก็สะสมอาหารไปพอสมควรแล้วตอนนี้ก็อยู่ได้ประมาณสักห้าสี่ปีแล้ว สี่ปีสามปีประมาณนี้เนาะ ซึ่งอ่าของทั้งหมดก็มีประมาณนี้แหละ เท่าที่เห็นก็คือเจาะไปหมดแล้ว แล้วก็ตรงนี้ก็เจาะเรียบร้อยครับแต่ว่านี่ก็ยังสร้างไม่เสร็จเนาะ แล้วก็ส่วน สมาชิกเราก็ยังอยู่ครบครับก็ยังไม่มีใครหนีหายไปไหนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวขอต่อ part หน้าครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับขอบคุณครับ